เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับเราอยู่ใน map เฟียฟ้าซิตี้นะฮะน้องๆวันนี้พี่ก็มากินแวะกินอเมซอนนะครับก่อนเริ่มงานนะครับวันนี้พี่จะมาเป็นเคอรี่นะครับ <laughs> แล้วรถอะไรมันปีนปั๊มน้ำมันปตทวะน่ะโอ้โหแม่งพังไปละปั๊มกูจะระเบิดหรือเปล่านะน้องๆตอนนี้เราอยู่กับ ดีแม็ก นะครับผมเป็น Blue Power ด้วยครับน้องๆอันนี้เป็นสี่ประตูนะเอามาแบบส่งของนะครับ นี่อย่างเท่ครับน้องๆอันนี้ก็แบบ ทำแบบมุดซุ้มด้วยนะครับทุกคน โอเค เราลองไปหาส่งของกันดีกว่านะครับเฮ้ยมีรถสไลด์ด้วยว่ะมันขึ้นได้ป่าวะ เฮ้ยอยากขึ้นรถสไลด์จังเลยอ่ะพี่อ้าวหาย หายไปไหนเนี่ย โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาส่งของกันดีกว่านะครับ โอ้โหรถใครว่าควันโคตรดำเลยไปเดี๋ยวเราตามไปนะทุกคนโอ้โห รถแม่งควันดำจัด เราไปดูว่าคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับน้องๆหูแบบแม่งโหลดไม่ทัน <laughs> โอ้ยแบบโหลดไม่ทันนะครับไม่รู้เป็นที่เน็ตหรือเป็นที่คอมกู หูไปแล้วครับ โอ้ยทางอะไรวะเนี่ย ผมคือแบบมองไม่เห็น map ไปแล้วหูเกมเกมเกือบหลุดนะครับน้องๆ ตอนนี้รถเราวิ่งอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบนะฮะหูยังแรงครับ เฮ้ยตามไอ้นั่นมาว่ะเอาเกมเกมเกมหลุดชิบหายอืมเรียบร้อยฮะ เฮ้ยชนเรียบร้อย map โหลดไม่ทันเฉยเลยฮะ <laughs> ติดครับน้องๆเอ้ยได้เอาเอาล่วงน้ำไปแล้วครับ เฮ้ย จมน้ำไปแล้วแล้วคือแบบเราต้องไปส่งของด้วยฮะไอ้บ้าเอ้ย อะไรครับเนี่ย เคอรี่เราตกน้ำ แล้วรถแม่งยังวิ่งต่อ เฮ้ย โอเคเราต้องเอารถเราไปทำงานต่อนะครับโอ้โหดู ท้ายแบบอันนี้เลยฮะ ดูรถเราแบบจมแค่ล้อหน้าอย่างเดียวเอาชิบหาย เด้งมาเฉยเลยเรียบร้อยฮะ โอเคเราเรามากันต่อนะผมเราจะต้องรีบไปส่งของกันต่อนะน้องๆนี่ เดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ยติดรถอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเราแวะกินไก่ เค เอฟ ซี ดีกว่านะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราแวะไก่กิน เค เอฟ ซี กันก่อนนะครับกินไก่ เค เอฟ ซี แล้วอันนี้ไก่ เค ที ซี มาเปิดข้างๆเนี่ยนะโอ้โหดูดิทุกคน มีพ่อค้าด้วยนะครับตัวบักเอฟเลยผู้พัน เค ที ว่ะ อย่างเอาเรื่องนะครับตอนนี้ไก่น้องไก่ผมขอสองอันครับพี่ ดูแม่งไฟลุกชุกโชนนะฮะโอเคว่ามากิน เค เอฟ ซี ดีกว่านะครับ เนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้างเนี่ยโป เอ่ออะไรก็ไม่รู้นะกูอ่านไม่เห็นอ่านไม่เจอนี่ไง เอาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวมานั่งรอกินนะฮะเนี่ยมีน้ำดื่มอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยฮะโอ้ยเดี๋ยวเรามาเข้าในครัวได้ด้วยเหรอวะ นี่คือข้างใน เค เอฟ ซี นะครับ เฮ้ยอันนี้คือการทอดเฟรนช์ฟรายสินะอันนี้เป็นอะไรวะไก่ปะ นะครับ โอ้สุดยอดไปเลยครับพี่เอออันนี้เป็นพวกน้ำนะครับผมต่างๆนานา นี่เราเข้ามาถึงรักอันนี้ห้องน้ำเหรอ เฮ้ย เฮ้ยไม่เข้าห้องน้ำด้วยด้วยว่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำก่อนละกันครับโอเคครับตอนนี้เราเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอกินไก่ดีกว่านะฮะไก่หน้าปลา Baby Shark นะฮะ <laughs> Baby Shark ก็มาว่ะทุกคนโอเคตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปส่งของกันต่อดีกว่านะน้องๆเออ ยังไม่ได้ไปส่งของเลยนะครับ แม่งรถตกน้ำแม่งอยู่นั่นแหละทุกคน เออโอ้โห ไป let's go ครับเดี๋ยวเรามาเข้าส่งของในเอ่อหมู่บ้านฟิลฟ้ากันก่อนแล้วกันนะฮะโอเค นี่โอเค บีบแต่ได้ไหมวะทุกคน ครับเดี๋ยวเราทำการส่งของนะครับส่งไว้หน้าบ้านเออโยนไว้โยนไว้ โยนไว้โยนไว้อันนี้ครับตอนนี้เรามาส่งของนะครับอืมโยนของไว้ เออก็คือแบบเราต้องเป็นวัยรุ่นสร้างตัวสักหน่อยนะครับเพราะว่าเราเพิ่งซื้อบ้านไปใช่ไหม คือบ้านหลังนี้ผมจะ ขอมาวางไว้ในบ้านแล้วกันนะครับผมทุกคนเออเฮ้ยเข้าบ้านใครกูมานั่งดู YouTube ได้ปะเนี่ยโอ้โห นี่ครับมี YouTube ให้ดูด้วยนะครับกับ Netflix ก็หึง บ้านใครเขาก็ไม่รู้นะฮะนี่ขึ้นขึ้นได้ด้วยเหรอเฮ้ยอย่างเฟี้ยวเฮียเจ้าของบ้านเขามาหรือเปล่า ได้ยินเสียงรถนะฮะเอ้ยไม่แน่ใจ นี้แบบหมอเวลานะฮะนึกว่าเทรดหุ้นอยู่นะครับ เฮ้ยห้องนอน โอ้ย เสื้อโหยลักหมวกได้ปะเนี่ย ครับเราส่งของกันเสร็จเรียบร้อยนะฮะอันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนี่ย ฟาฟาฟี่ <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรวะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองแวะเข้าไปดูนะฮะอันนี้เขาน่าจะอัปเดตอะไรใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ย market ฟาฟาฟี่โอ้โหอย่างเท่เลยไม่รู้ว่าเราจะสามารถเข้าได้หรือเปล่านะฮะเข้าได้ไหมวะเฮ้ยเข้าได้ด้วยเหรอเฮ้ยยังเอาเรื่องนะครับน้องๆโอเคฮะทุกคนกูไม่ได้ไปส่งของสักทีอ่ะผมว่ามาซื้อของก่อนอันนี้เป็นผลไม้ใช่ไหมวะ โอ้เราสามารถเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตได้ด้วยนะครับน้องๆหืมอย่างเท่ อันนี้อะไรเนี่ยกล่องอะไรก็ไม่รู้นะแล้วดูไม่ออกนะครับ มันเป็นเหลี่ยมๆไปเลย โหดูดิ เราสามารถเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตได้ด้วยนะครับโอเคเราวิ่งก่อนเดี๋ยวนะเพื่อไม่เสียเวลา โหนี่เป็นโซนเสื้อผ้านะครับผมโหเสื้อผ้าอย่างเยอะเลยว่า นี่ครับอันนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตฟาฟาฟี่นะ โหอย่างเท่เลย เดี๋ยวเราออกจาก market ฟาฟาฟี่ดีกว่าทุกคนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไม่ได้ทันส่งของนะครับเราแบบแวะหลายที่ซะเหลือเกิน โอเคครับไม่รู้ว่า map นี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับเฮ้ย มีวัดได้ด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้วงเวียนเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งของให้หลวงพ่อกันนะครับ หลวงพ่อสั่งของไว้ โอ้ไปแล้วบาแซดนะครับน่าจะไปกราบนิมนต์หลวงพ่อมาหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยไม่ส่งของมาว่ะนี่เป็นคู่แข่งหรือเปล่า แป๊บหนึ่งรอนะใจเย็นนะเดี๋ยวไปส่งของให้หลวงพ่อก่อนอุ้ยรถอย่างเท่เลยว่ะอ้าว แม่งลบรถหนีแล้วว่ะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปส่งของให้หลวงพ่อนะครับไม่รู้ว่าพระองค์ไหนสั่งมานะครับที่หลังจากที่ดูแล้วก็น่าจะองค์นี้แหละ <laughs> องค์นี้สั่งของได้ตลอดเลยครับ เออหลวงพ่อครับผมเอาของมาส่งนะครับเออผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่าไม่มีองค์อื่นแล้วน่าจะมีองค์นี้แหละองค์เดียวนะครับ นี่ก็เป็นวัดนะครับน้องๆก็ วัดน่าจะมีแค่โบสถ์เฉยๆนะยังไม่มีอะไร อันนี้มีไม้หินอ่อนนะเรานั่งได้ปะเฮ้ยนั่งได้ด้วยอื้อหือนั่งพักผ่อนหย่อนใจฮะ เราต้องมานั่งสมาธิแถวๆนี้นะฮะโอเคเราไปส่งของกันต่อดีฟ่าเฮ้ยมันก็จะแข่งกันหรือเปล่าวะ โอ้ควันดำด้วยนะครับไม่อย่างเอาอันนี้คือรถเราแบบยังเดิมๆอยู่เลยอะ เครื่องเรายังไม่แรงขนาดนั้นนะแต่เราจะลองแข่งดูว่าเราจะโหดหรือเปล่า ครับอันนี้มีวงเวียนด้วยนะครับไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกันฮะ โอเคลองเลี้ยวขวาดูแล้วกันไปส่งของกันต่อดีกว่า มาดิแข่งกับผมเปล่าไอ้หนูเฮ้ยมันไปแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ยมันไม่รอกูเลย แป๊บหนึ่งดิใจเย็นดิไปครับเราจะทำการแซดไปครับแข่งกับมันครับน้องๆอืมปืนมือไอ้เหี้ยแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอืมทะเลครับอืม ตกน้ำไปแล้วเรียบร้อยฮะ <laughs> โอ้เรามาส่งของให้ปลาวาฬหรือเปล่า แม่งอยู่ในทะเลเลยฮะเฮ้ยชิบหายขูด ตกรถครับอืมเฮ้ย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  โอ้โห แล้วเราก็มาตกกันที่วัดเหมือนเดิมฮะหลวงพ่อเรียกครับโอ้โห ส่งของผิด ชิบหายละ โอ้โหโคตรแรงอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปตามรถเราดีกว่าเราต้องมารีบไปส่งของนะครับ อุ้ย โคตรแรงโอเคโอเคเบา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 อืออันนี้เป็นทะเลนะครับรู้สึกว่าเขาจะอัปเดตใหม่นะครับแม่งอย่างเฟี้ยวเลยมีทะเลด้วยนะฮะทุกคน เชี่ย โอเคเราไปตามหารถเรากันดีกว่านะครับรถใครล่วงน้ำมัน <laughs> รถใครมันล่วงน้ำแถวนี้โอเคครับตอนนี้รถรถเราเอาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขึ้นมันน่าจะซัดขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปส่งของดีกว่าทุกคนนี่โอ้โหมีทะเลด้วยนะครับน้องๆ โอเคเรามาส่งของกันนะทุกคนอันนี้มีร้านค้านะครับผมเขาน่าจะสั่งของนะครับชื่ออะไรวะ ลุงอีกเหรอโอ้โหเออผมเอาของมาส่งครับลุงอีกเฮ้อวางได้เลยไอ้หนุ่มนี่ครับอันนี้ก็ของนะครับนี่มีร้านค้าด้วยกูมาซื้อแวะข้าวอีกไอ้ลุงครับผมขอเอาเออส้มตำป๊อกป๊อกพัพยาป๊อกป๊อกแบบเผ็ดเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยครับครกดึงนะเกผมรอ นี่ครับ นี่เราก็สั่งส้มตำไปนะทุกคนนะแบบเผ็ดที่สุดในโลกนะครับ โอเคครับเรากินเสร็จแล้วเราก็ไปหาพักผ่อนกันดีกว่าครับวันนี้ก็น่าจะเสร็จงานแล้วมั้งทุกคนเออ นั่นจะส่งประมาณเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเรามานั่งพักผ่อนหย่อนใจดีกว่าโอ้โหมีทะเลด้วยนะครับน้องๆอย่างเท่นี่ดูดิโอ้โหดูนะครับ บรรยากาศแบบ โคตรได้นะครับผมถ้ามีสาวนี่คือแจ่มเลย และนี่ก็คือบรรยากาศที่เราชมทะเลนะครับโอ้โหมีคลื่นด้วยโอ้โหแบบสมจริงจัดนะครับน้องๆดูดิทะเลแบบมีคลื่นด้วยนะครับ แดนเซอร์อีกเข้าลุงอีกมาเป็นแดนเซอร์ตอนไหนวะทุกคนดูดิ เฮ้ย ลุงอีกแกมาเป็นแดนเซอร์เฉยเลยนะทุกคนตะกี้ขายส้มตำอยู่นะ เออว่าไม่อย่างเฟี้ยวนะครับ โอเคผมทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะโอเคครับก็ บ๊ายบายนะครับ see you again เออ